เอากรี๊ดอย่าหยุดกรี๊ดอย่าหยุดสิ ขอบคุณครับผม ก็วันนี้นะครับดีใจนะครับที่ทุกๆคนมาคอนเสิร์ตครั้งนี้ของผมนะครับผมก็เอานะปีหนึ่งมีหนเดียวนะเวลาเราจัดคอนเสิร์ตก็มากันเต็มๆหน่อยก็ดีนะครับผม ก็นี่ก็เป็นบัตรขายประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บัตรแจก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไร ไม่ขนาดนั้น เสียงกรี๊ดที่ดังมาจากบัตรแจกทั้งนั้นนะครับ เอาเอาบัตรซื้อนะบัตรซื้อบัตรซื้อ โอเค ก็เราจะไม่ให้บัตรแจกกรี๊ดเดี๋ยวจะรู้เยอะนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ผมดีใจมากก็ได้มีโอกาสร้องเพลงนะครับผมให้กับทุกๆคนนะครับเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวเลยก็แน่นเอียด สิบสาม เพลงกันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ก็ฟังกันให้จุใจนะครับผมก็วันนี้มีท่านผู้มีเกียรติหลายท่านที่มาจากแวดวงดนตรีนะครับก็ออกตัวไว้ก่อนเลยว่า เพี้ยนนิดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมคิดว่ามันไม่เป็นไร ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ บางทีเวลาเพี้ยนผมอาจจะมีปัญหามอนิเตอร์ดับแป๊บหนึ่งก็ได้ นะครับผมก็วันนี้เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงคอนเสิร์ตวันนี้นิดนึง วันนี้เนี่ยคือ Serenade of My Mind My Universe ใช่ไหมครับก็คอนเซปต์นี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงเพราะว่าผมรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปทำงานต่างประเทศบินไปไปมาแน่นอนเราเจอกันน้อยลงเราก็จัดคอนเสิร์ตสักทีหนึ่งเนี่ยครั้งนี้เป็นคอนเซปต์อะไรดีครั้งที่แล้วเป็นวันเกิดใช่ไหมครับครั้งนี้ก็เออเป็นแบบเป็นแนวแบบ เพลงเพราะๆฟังแบบให้เหมือนเป็นท่วงทำนองเป็นที่มาของคำว่า Serenade นะครับแล้วก็การที่ผมเปิดด้วยเพลงของน้องเนส เอ เอฟ เก้า นะครับชื่อเพลงว่าเพลงหัวใจ ทำไมเหรอเนสมาเหรอ หรือว่าเสียตังค์บวชให้เนสไปใช่ไหมล่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรโอเคห่างกันหลายรุ่นแล้ว ก็เป็นเพลงของหัวใจนะครับผมว่าเป็นเพลงที่เหมาะสมที่สุดที่จะเปิดคอนเสิร์ต Serenade of My Mind เพราะว่ามันเป็นท่วงทำนองของหัวใจมันเป็นเพลงของหัวใจแล้วก็คอนเสิร์ตนี้เป็นท่วงทำนองที่มอบให้กับแฟนๆชาว Universe ทุกคนครับผม ก็ เห็นไหมคิดมา คือที่ปวดท้องเนี่ยหมอสันนิษฐานเครียดนะ หมอหมอว่ากินปกติเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้น้อง Natthew ต้องเครียดแน่ๆผมบอกเฮ้ยหมอครับ ไม่น่าใช่ความเครียดนะครับผมรู้สึกว่าผมมีความสุขดีทุกวันนี้หมอบอกว่าเอ๊ะแต่ว่าน้องนัทกำลังจะมีคอนเสิร์ตไม่ใช่เหรออ่ะแต่หมอรู้อีก ผมก็ ใช่ครับหมอก็หมอก็เลยถามว่าเอ๊ะน้องนัทมันเป็นไปได้นะน้องนัทอาจจะมีซีนไหนหรืออะไรที่ตั้งใจทำมันมากๆที่ไม่เคยทำที่ไหนผมเลยจุกเลยเออใช่ทั้งนั้นคงเครียดแหละหมอเพราะว่าคอนเสิร์ตในวันนี้เนี่ยผมก็คิดมาอย่างดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์หรือว่าเพลงสไตล์เพลงแล้วก็ซีนต่างๆที่จะเกิดขึ้นบนเวทีอย่างเมื่อกี้นี้ก็ก็คิดมานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดแล้วก็ทีมจัดทุกๆคนที่ทำให้มันเนรมิตขึ้นมานะครับผมให้มันเกิดขึ้นจริงบนเวทีนี้ครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นทอล์กโชว์ซะก่อนเป็นคอนเสิร์ตนะครับก็เพลงต่อไปกันเลยดีกว่าเพลงต่อไปเนี่ยที่เลือกมาร้องเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ ผมเริ่มที่จะทำงานไปในด้าน ประเทศเกาหลีมากขึ้นนะครับผมก็เลยคิดมองย้อนกลับไปถึง ประเทศเกาหลีของนัทครั้งแรกสุดเลยที่ไปเนี่ยคืออะไร แล้วก็จำได้ว่าครั้งแรกสุดที่ไปประเทศเกาหลีเนี่ยคือตอนนั้นไปถ่าย ภาพนิ่งใช่ไหมครับไป shooting เป็น photobook ให้กับอัลบั้ม Natthew The Passion ผมก็เลยคิดว่าเพลงเพลงนี้เหมาะสมที่ถ้าจะพูดถึงคอนเซปต์คอนเสิร์ตคือเพลงเมื่อกี้เพลงนี้น่าจะเป็นการเริ่มต้นของผมในชีวิตที่ประเทศเกาหลีครับเพลงต่อให้เธอจะลืมไปฟังกันเลยครับ ก็เพลงนี้เป็นเพลงผมเองเพราะฉะนั้นช่วยร้องดังๆนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เธอลืมว่าฉัน คือใคร ลืมทุกๆอย่าง ลืมคนที่รักกัน ลืมว่าใครที่คอยห่วงใย ทุกวัน เมื่อเธอร้องไห้ ลืมว่าใครเช็ดน้ำตาโปรดมองที่ฉันก่อนจะย้อนจะเตือนความจำและทำให้รักนั้นเริ่มใหม่ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้งว่าไง จะบอกว่ารักเธอ จะบอกซ้ำๆให้เธอจำได้ ถ้าพรุ่งนี้เธอลืมหมดแล้วจริงๆลืมทุกๆสิ่ง ที่เธอเคยพูดมา ลืมเยื่อใยที่เคยอยู่ใน สายตาลืมว่าฉันอยู่ อยู่ตรงนี้เพื่อรักเธอ โปรดมองที่ฉันก่อนจะย้อนจะเตือนความจำและทำให้รักนั้นเริ่มใหม่ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้งแต่ฉัน จะบอกว่ารักเธอ จะบอกซ้ำๆให้เธอจำได้แม้เวลาในใจของเธอจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ให้รู้ว่าความรักฉันจะอยู่ที่เธอ เธอกอดเธอไว้ทุกๆคืนอยู่ตรงนั้นเมื่อเธอตื่นให้เธอได้จำว่าฉันรักเธอแค่ไหนโปรดมองที่ จะย้อนและเตือนความจำและทำให้รักนั้นเริ่มใหม่ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้งแต่ฉันก็ยังทนไว้ จะบอกว่ารักเธอ จะบอกซ้ำๆให้เธอจำได้ จะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่ารักรักเธอ ตลอดไป